สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เรื่องความน่าจะเป็น วันนี้เป็น อี พี ที่สามนะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเนื้อหารายละเอียดมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไป เรียนกันเลยค่ะ ในเนื้อหาวันนี้นะคะ จะอธิบายคำว่าเหตุการณ์ในกิจกรรมทดลองสุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกิจกรรมทดลองสุ่มกันเลยค่ะ ในกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นการ ทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง เราจะมาดำเนินการหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นในการทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งนะคะ โดยผลลัพธ์ทั้งหมดนี้คุณครูจะสร้างมาในรูปแบบตารางนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีลูกเต๋าสองลูกคือแบ่งออกเป็นลูกสีแดงกับลูกสีดำ โดยที่หน้าลูกเต๋านะคะจะประกอบไปด้วย แต้มบนหน้าลูกเต๋าที่แตกต่างกันไปมีทั้งหมดหกหน้า ก็จะประกอบไปด้วยแต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า และแต้มหกนะคะ เมื่อดำเนินการหาผลลัพธ์ทั้งหมดเป็นคู่นะคะ โดยเอาลูกสีแดงขึ้นก่อน ตามด้วยลูกสีดำเป็นลูกที่สองนะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้ดังตารางก็จะเป็นหนึ่งคู่หนึ่ง หนึ่งคู่สอง หนึ่งคู่สาม หนึ่งคู่สี่ หนึ่งคู่ห้า หนึ่งคู่หก สองคู่หนึ่ง สองคู่สอง สองคู่สาม สองคู่สี่ สองคู่ห้า สองคู่หก แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขยับคู่ไปเรื่อยๆ จนไปจบที่ผลลัพธ์ที่หกคู่หก จะสังเกตเห็นได้ว่าผลลัพธ์จะมีทั้งหมด สามสิบหก ผลลัพธ์ด้วยกันนะคะ จากกลุ่มของผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้น เราจะสนใจบางผลลัพธ์ที่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่เกิดขึ้นจากการทดลองสุ่ม เช่นนะคะ ตัวอย่าง ผลลัพธ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกจะหงายแต้มคู่ เดี๋ยวเราไปดูตารางอีกหนึ่งครั้งนะคะ ดูสิคะว่าผลลัพธ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกหงายแต้มคู่มีอะไรบ้าง นักเรียนสังเกตเห็นไหมเอ่ย แต้มคู่คือเลขอะไรบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มี สอง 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 สี่ สอง หก สี่ สอง สี่ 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 หก หก สอง หก สี่ และ หก หก ดังนั้นสรุปได้ว่าผลลัพธ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกจะหงายแต้มคู่ มีทั้งหมด เก้า แบบนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ผลลัพธ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกจะหงายแต้มรวมกันมากกว่าสิบ จากตารางนะคะ แต้มรวมทั้งสองลูกนะคะ ต้องมากกว่าสิบ คือได้เท่าไหร่ขึ้นไปคะ ใช่แล้วค่ะ ผลลัพธ์ต้องได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยในตารางคู่ไหนบ้างที่รวมกันได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด ขึ้นไป ใช่แล้วค่ะ ห้าคู่หกนะคะ ได้ สิบเอ็ด เนาะ แล้ว หกคู่ห้าก็ได้ สิบเอ็ด และ หกคู่หก ได้ สิบสอง นะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกจะหงายแต้มรวมกันมากกว่า สิบ มีทั้งหมด สาม แบบนะคะ ข้อที่สาม ผลลัพธ์ที่ลูกเต๋าลูกแรกหงายแต้มน้อยกว่าลูกที่สอง เราไปดูนะคะจากตารางเดิมค่ะ ผลลัพธ์ลูกเต๋าลูกแรกสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สีแดงค่ะ แล้วก็ลูกที่สองคือสีดำนะคะ ดังนั้นดูแต้มด้านหน้านะคะ เลขด้านหน้าเป็นเลขที่น้อยกว่าเลขด้านหลังนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย สังเกตเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีหนึ่งคู่สอง หนึ่งคู่สาม หนึ่งคู่สี่ หนึ่งคู่ห้า หนึ่งคู่หก แล้วก็ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า หก ครบหรือยังเอ่ย มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าผลลัพธ์ที่ลูกเต๋าลูกแรกหงายแต้มน้อยกว่าลูกที่สอง มีทั้งหมด สิบห้า แบบนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็สรุปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในการทดลองสุ่มนี้ ถ้าเราสนใจผลลัพธ์ที่ต่างกัน จะเกิดผลลัพธ์ที่ต่างกันไปด้วยนะคะ เรียกกลุ่มของผลลัพธ์ที่เราสนใจจากการทดลองสุ่มนี้ว่าเหตุการณ์ค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูการสุ่มแบบแรกกันเลยนะคะ ถ้าคุณครูมีโหลอยู่ใบหนึ่งนะคะ และคุณครูมีลูกปิงปองอยู่สามลูก คุณครูใส่ลูกปิงปองนะคะ สีชมพู สีม่วง สีส้มอย่างละหนึ่งลูกลงในโหลใบนี้นะคะ อ่ะ แล้วคุณครูจะสุ่มหยิบลูกปิงปองออกจากโหลใบนี้ ครั้งละสองลูกพร้อมๆกันนะคะ ลักษณะการสุ่มอันแรกก็คือเป็นการหยิบพร้อมๆกันนั่นเอง คุณครูจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรได้บ้าง โจทย์ข้อนี้คุ้นๆไหมคะ เราเพิ่งเคยทำมากันในตอนที่แล้วใช่ไหมคะ อ่า ไปอย่างรวดเร็วเลยก็คือจะสุ่มหยิบมาได้เป็นชมพูคู่กับม่วง หรือชมพูคู่กับส้ม หรือผลลัพธ์อีกตัวหนึ่งที่สามารถเป็นไปได้ก็คือม่วงคู่กับส้มนั่นเองค่ะ อันนี้คือการสุ่มหยิบแบบแรกนะคะ ก็คือหยิบพร้อมๆกันนะคะ การสุ่มแบบนี้เนี่ยจะไม่มีลำดับของการหยิบขึ้นมานะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นลูกปิงปองสีชมพูคู่กับลูกปิงปองสีม่วง หรือลูกปิงปองสีม่วงคู่กับลูกปิงปองสีชมพู ก็นับว่าเป็นผลลัพธ์เดียวกันค่ะ การสุ่มแบบต่อไปค่ะ โหลใบเดิมของคุณครูนะคะ มีลูกปิงปองสามลูกเหมือนเดิมค่ะ คือสีชมพู สีม่วง และสีส้มอย่างละหนึ่งลูกนะคะ คราวนี้ค่ะคุณครูจะสุ่มหยิบแบบหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งลูก แล้วไม่ใส่คืนนะคะ แล้วหยิบครั้งที่สองขึ้นมาอีกหนึ่งลูก ผลลัพธ์จะเป็นยังไงได้บ้างคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเขียนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะใช้แผนภาพต้นไม้นะคะ ในการเขียนแจกแจงเพื่อที่จะหาผลลัพธ์ทั้งหมดของการสุ่มครั้งนี้นะคะ แบบแรกเลย ถ้าลูกที่หนึ่งนะคะ ลูกที่หนึ่งคุณครูหยิบออกมาได้เป็นสีชมพู อ่า ลูกที่สองสามารถหยิบออกมาได้เป็นสีอะไรได้คะ สีม่วงใช่ไหมคะ ซึ่งจะเขียนผลลัพธ์ได้เป็นชมพูคู่กับม่วงนะคะ ถ้าลูกที่สองเนี่ย ถ้าคุณครูไม่ได้หยิบได้สีม่วง คุณครูก็จะหยิบได้สีส้มใช่ไหมคะ ก็จะได้ผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งก็คือชมพูคู่กับส้มนั่นเอง แต่แบบที่ลูกที่หนึ่งเป็นสีชมพูและลูกที่สองเป็นสีชมพูสามารถเกิดขึ้นได้ไหมคะ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการสุ่มครั้งนี้นะคะ เป็นการสุ่มแบบหยิบแล้วไม่ได้ใส่คืนกลับลงไป เพราะฉะนั้นเมื่อหยิบสีชมพูออกมาแล้ว ข้างในจะไม่เหลือสีชมพูอยู่อีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ต่อไปกันค่ะ ถ้าลูกที่หนึ่งนะคะ คุณครูหยิบได้สีม่วง อ่า ลูกที่สองคุณครูหยิบได้สีชมพู ผลลัพธ์ของคุณครูก็คือเป็นสีม่วงคู่กับสีชมพูนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าคุณครูหยิบลูกที่สองได้เป็นสีส้ม ก็จะเขียนผลลัพธ์ได้เป็นสีม่วงคู่กับสีส้มใช่ไหมคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าลูกที่หนึ่งของคุณครูเป็นสีส้มนะคะ คุณครูก็สามารถหยิบลูกที่สองนะคะ ออกมาเป็นสีชมพูก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีม่วงก็ได้นะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่าครั้งนี้นะคะ เวลาคุณครูเขียนผลลัพธ์เนี่ย คุณครูจะเขียนให้อยู่ในรูปคู่อันดับด้วย โดยที่สมาชิกตัวที่หนึ่งของคู่อันดับนะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบลูกปิงปองลูกที่หนึ่งนะคะ และสมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับเนี่ย ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบลูกปิงปองลูกที่สองนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าการสุ่มแบบนี้เนี่ยมีลำดับของการสุ่มใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่สุ่มได้สีชมพูคู่กับสีม่วง กับการที่จะสุ่มได้สีม่วงคู่กับสีชมพูนั้นมีความแตกต่างกัน เพราะว่าลำดับการหยิบนั้นเป็นคนละครั้งกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการสุ่มอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับการสุ่มหยิบในแบบที่สามนะคะ คุณครูก็จะใส่ลูกปิงปองทั้งสามลูกเนี่ยลงไปในโหลเหมือนเดิมนะคะ โดยที่ครั้งที่หนึ่งที่คุณครูจะสุ่มหยิบขึ้นมานะคะ คุณครูจะสุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งลูก แล้วจดเอาไว้นะคะ ว่าลูกแรกของคุณครูเนี่ย คุณครูหยิบได้สีอะไรนะคะ แล้วจึงนำลูกปิงปองนี้นะคะ ใส่กลับคืนลงไปในโหล แล้วสุ่มหยิบครั้งที่สองขึ้นมาค่ะ แล้วครั้งที่สองได้สีอะไรคุณครูก็จะจดเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ การสุ่มหยิบแบบนี้นะคะ ก็คือสุ่มหยิบสองครั้งนะคะ โดยที่หยิบแล้วใส่คืนนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากการทดลองสุ่มของคุณครูในครั้งนี้เนี่ยจะมีผลลัพธ์เป็นอะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะใช้การแจกแจงเนี่ยแบบแผนภาพต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ คุณครูก็จะมีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ผลลัพธ์นะคะ ในครั้งที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณครูหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูก่อนนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วคุณครูใส่ลูกปิงปองสีชมพูกลับเข้าไป ในครั้งที่สองนะคะ คุณครูยังคงสามารถหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูอีกไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์แรกของคุณครูก็คือจะเป็นสีชมพูคู่กับสีชมพูนั่นเอง นะคะ ต่อมาครั้งที่สองนะคะ ถ้าคุณครูหยิบได้ลูกปิงปองสีม่วงบ้างล่ะ ผลลัพธ์ของคุณครูก็จะเป็นสีชมพูคู่กับสีม่วงนะคะ และในครั้งที่สองถ้าคุณครูสุ่มหยิบได้ลูกปิงปองสีส้มบ้างล่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นชมพูคู่กับส้มใช่ไหมคะ และในทำนองเดียวกันนะคะสำหรับในครั้งที่หนึ่งถ้าคุณครูสุ่มหยิบลูกปิงปองได้สีม่วงหรือสีส้มนะคะ ในครั้งที่สองนะคะ คุณครูก็สามารถสุ่มหยิบลูกปิงปองได้สีชมพู สีม่วง และสีส้มเหมือนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็จะเขียนผลลัพธ์ได้แบบนี้เลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าคุณครูเนี่ยจะเขียนผลลัพธ์ให้อยู่ในรูปของคู่อันดับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าการสุ่มหยิบครั้งนี้เนี่ยมีลำดับของการเกิดนะคะ มีครั้งที่หนึ่ง มีครั้งที่สองที่เราสุ่มหยิบได้นะคะ ความแตกต่างของผลลัพธ์ของการสุ่มหยิบลูกปิงปองทั้งสองลักษณะนะคะ ก็คือแบบที่หยิบแล้วไม่ใส่คืนกับหยิบแล้วใส่คืนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบแบบใส่คืนเนี่ยสามารถเกิดผลลัพธ์ที่ได้ลูกปิงปองเนี่ยสีเดียวกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปการสุ่มหยิบในแต่ละลักษณะกันดูอีกทีนึงนะคะ
สำหรับการสุ่มหยิบลูกปิงปองสองลูกจากโหลที่มีลูกปิงปองสามลูกนะคะ เราได้เรียนการสุ่มหยิบไปทั้งสามลักษณะแล้วนะคะ ซึ่งก็คือการหยิบแบบสองลูกพร้อมกัน หยิบทีละลูกโดยไม่ใส่คืน และหยิบทีละลูกแล้วใส่คืนใช่ไหมคะ จากสถานการณ์ที่เราได้ดูไปก่อนหน้านี้นะคะ เราสามารถสังเกตอะไรได้บ้างคะ ลักษณะแรกเลยก็คือการสุ่มหยิบสองลูกพร้อมกัน ข้อสังเกตที่เราได้ก็คือการสุ่มหยิบในลักษณะนี้เนี่ยจะไม่มีลำดับของการหยิบใช่ไหมคะและผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบในลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันค่ะ การสุ่มหยิบในลักษณะที่สองค่ะ หยิบทีละลูกโดยที่ไม่ใส่คืนนะคะ การสุ่มหยิบในลักษณะนี้เนี่ยจะมีลำดับของการหยิบนะคะ และลูกที่สองที่หยิบได้เนี่ยจะเป็นลูกใหม่เสมอนะคะ และการสุ่มหยิบในลักษณะนี้นะคะ จะมีผลลัพธ์ทั้งหมดหกแบบด้วยกันค่ะ สำหรับการสุ่มหยิบในลักษณะที่สามนะคะ ก็คือหยิบทีละลูกแล้วใส่คืนแน่นอนว่าการหยิบทีละลูกแล้วใส่คืนจะต้องมีลำดับของการหยิบใช่ไหมคะ และลูกที่สองที่หยิบได้นะคะ อาจจะเป็นลูกใหม่หรืออาจจะเป็นลูกเดิมก็ได้ค่ะ การสุ่มหยิบในลักษณะนี้นะคะ จะมีผลลัพธ์ทั้งหมดเก้าแบบด้วยกันค่ะ
จะฝากให้นักเรียนนะคะ ไปคิดโจทย์สักหนึ่งข้อ นักเรียนลองไปคิดกันดูนะคะ ว่าผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูจะมาเฉลยให้ฟังค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เรามาสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ สิ่งที่เราเรียนกันไปหลักๆเลยก็คือเป็นการสุ่มหยิบในลักษณะต่างๆใช่ไหมคะ ก็คือมีทั้งหยิบพร้อมกัน หยิบแล้วไม่ใส่คืน แล้วก็หยิบแบบที่หยิบแล้วใส่คืนนะคะ ข้อสังเกตที่เราได้จากการสุ่มหยิบแต่ละแบบมีอะไรบ้าง ก็จะมีประเด็นในเรื่องของอันดับของผลลัพธ์ใช่ไหมคะ และประเด็นในเรื่องของการที่สามารถหยิบแล้วได้สิ่งเดิมหรือไม่ได้นะคะ มาดูกัน การหยิบแบบพร้อมกันนะคะ มีอันดับของผลลัพธ์ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นการหยิบพร้อมกันนะคะ จึงไม่มีอันดับของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ การหยิบแบบพร้อมกันสามารถหยิบแล้วได้สิ่งเดิมไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือจะไม่เกิดกรณีที่หยิบแล้วได้ของชิ้นเดิมขึ้นมา ต่อมาค่ะ การหยิบแบบไม่ใส่คืนมีอันดับของผลลัพธ์ไหมคะ มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอันดับของผลลัพธ์เนี่ย คุณครูก็จะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยเขียนผลลัพธ์ด้วยคู่อันดับนะคะ และการที่หยิบแบบไม่ใส่คืนเนี่ย มีโอกาสที่จะหยิบได้ของสิ่งเดิมไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าเราหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย เราไม่ได้ใส่ของชิ้นเดิมกลับลงไป เพราะฉะนั้นการที่จะหยิบได้ของสิ่งเดิมย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะ ลักษณะสุดท้ายนะคะ ก็คือการหยิบแบบใส่คืนค่ะ การหยิบแบบนี้มีอันดับของผลลัพธ์ไหมคะ มีใช่ไหมคะ อ่า ต่อมา แบบนี้เนี่ยสามารถหยิบแล้วได้ของสิ่งเดิมขึ้นมาไหมคะ เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าพอเราหยิบชิ้นแรกขึ้นมาแล้วเนี่ย เราใส่ของชิ้นนั้นกลับลงไปก่อน ก่อนที่จะหยิบในครั้งต่อมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งที่สองของการหยิบเราจึงมีโอกาสหยิบได้ของชิ้นเดิมขึ้นมาได้นะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาบทเรียนในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมหนึ่งข้อนะคะ ฝากให้คิดให้นักเรียนลอกโจทย์และแสดงวิธีคิดลงในสมุดเป็นการบ้านของวันนี้นะคะ และนักเรียนยังสามารถหาความรู้เพิ่มเติมหรือศึกษาตัวอย่างได้จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เล่มที่สองนะคะ หน้าที่ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ได้นะคะ วันนี้คุณครูขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ